ณเกตปฐมังตอนที่ 4 สอนเขียนณองครักษ์สาริกาหลงรังณในตำนานที่แม้แต่ลงตะกรุดดอกเดียวก็เป็นสุดยอดเมตตามหานิยมจะเป็นอย่างไรติดตามชมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการศิลปะพระเวทนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงของ EP ที่ 4 ในเรื่องของการเขียนณต่างๆ ท่านผู้ชมครับ เสียงก็ดีตัวหนังสือก็ดี ชื่อได้ว่าอักขระหรืออักษร แปลว่าไม่รู้จักสิ้นไปอย่างหนึ่ง ไม่เป็นของแข็งอย่างหนึ่ง ดังนั้นเสียงนะครับ วจนะหรือตัวหนังสือ อาจแทนด้วยอักขระหรืออักษรต่างๆเหล่านั้น เรียกได้ว่าอักขระหรืออักษรเหล่านั้นเนี่ยมีความหมายในทุกตัว เช่นเดียวกับในตอนนี้นะครับ ที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนณ อักขระที่เป็นพยุหะ พยุหะคืออะไร พยุหะ หลายคนที่อยู่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ อย่าตอบนะว่าเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์ ไม่ใช่นะฮะพยุหะคือ กองกระบวนต่างๆนะครับ การจัดรูปแปลนต่างๆนะครับ หรือพยุหะก็คือองค์ประกอบต่างๆที่จัดเช่นพยุหะทัพเป็นต้นนะณตัวนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการลงณตัวเดียว แต่เป็นการลงณแล้วมีองค์ประกอบของอักขระ แล้วก็ตัวยันอื่นๆเนี่ยรอบเลยเขียนไปเป็นรูปของพยุหะณตัวนี้การเขียนจะเป็นยังไง ติดตามชมครับ ณองครักษ์สาริกาหลงรัง เป็นณที่มีพยุหะยันจำนวนมาก ประกอบไปด้วย ตรงกลางคือยันพระเจ้าห้าพระองค์ ด้านบนยันพระเจ้าห้าพระองค์นั้น ประดิษฐานด้วยยัน องค์พระ เหนือยันองค์พระประดิษฐานด้วยยันอุองค์การ ด้านข้างทั้งสองข้างประดิษฐานไปด้วย หัวใจบุรุษ ซ้ายขวา หัวใจสตรีซ้ายขวา ด้านล่างยัน จะประกอบไปด้วย ยันหัวใจบุรุษ1ยัน ด้านข้างจะประกอบไปด้วย ยันนะ2ยัน และมียันที่เป็นยัน8มุม2ยันเช่นเดียวกัน ด้านล่างยัน8มุม จะเป็นประดิษฐานไปด้วย ยันพุทธเมตตา และด้านล่างพุทธเมตตาก็จะมีอักขระเอหิเอหิ ส่วนยันที่ใช้ล้อม เช่น ยันใช้ล้อมองค์พระด้านบน จะเป็นหัวใจนโม ก็คือสวระคะ ข้างๆยันพระเจ้าพระองค์ก็จะเป็นหัวใจพระฉิม คือณชาลีติ ดูประกอบแล้วเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ก็จะเขียนนะครับ เวลาเขียนเนี่ยผมจะไม่เขียนแบบ เขียนยันทีละขั้นให้ดูนะฮะ จะเขียนองค์ประกอบต่างๆที่บอกมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ซึ่งคนก็คงจะมองเห็นภาพรวมของยันนะอีกทีหนึ่งนะครับ ในคลิปสรุปนะครับ แต่ทีนี้ จะให้ดูแต่ละตัวเลยนะครับ ว่าเริ่มจากตรงไหนนะครับ เริ่มต้นนะฮะ การเขียนยันเนี่ยอย่างที่บอกนะยันที่เป็นประธานก็คือ ยันพระเจ้าพระองค์นะครับ ก็จะเริ่มจากนี้ นักกาโรกุกุสันโธ สำเร็จเป็นตัวนะ พุทโธภควานะเมตตานารานารังหิตังเทวังนรเทวีหิปูชิตังนรนังกามะปังเกหินามามิสุขตังชินัง อันนี้ลงนะ ถ้าใครเคยดูคลิป ปัทมังนะครับเริ่มต้นเลยของเรานะฮะณปัทมังเริ่มต้นเลยเนี่ยบทเสกนี้อยู่ในบทเสกณปัทมังนะนะโมพุทธายะนะครับ ไปดูกันได้ จะไม่พูดเกินยาวเนาะเพราะว่าองค์ประกอบของยานี้ค่อนข้างเยอะ ตัวที่2โมกาโร โกนาคมโน โม โมกรุณาโมหะมะนังปฏิฉันนังโมหะ มัตตัสสัง เทสิตังโมหะหันตังสัพพสัตตานังโมหะชิตังนะมามิหังลงโม สำหรับพุทธ พุทธกาโล กัสสโป พุทโธภควา พุทธปราณี พุทโธพุทธานังพุทธตังพุทธัญจะพุทธภาสิตังพุทธตังสมนุปโตพุทธโชตังนะมามิหังลงตัวพุทธ ทากาโล โคตโมพุทโธ ภควาทายินดี ทาตานังสัพพธรรมานังธาตุภูตังปกาสิตังทาตานังสักขนิพานังธาตุภูตังนะมามิหังลงทา ตัวสุดท้ายก็คือ ยะ ยะกาโลอริยะเมตไตรโยพุทโธภควา ยะเอนดู ยะทิฏฐิ ชินะสัมพิทายะธรรมสปัญชรายะถัทธสังคาอนุปโตยะตินนังนะมามิหังลงยะ นี่เป็นยันตรงกลางนะฮะ ต่อมาเดี๋ยวผมลบยันตรงกลางก่อน ด้านบนนะ จะลงด้วย ยันองค์พระอย่างที่บอกไว้ มะกาโล ศีสะพุทธาปนาชยเตปิโยเทวมนุสสานังลงเสียน อากาโล อังคะพุทธาปนะชยเต ปิโยพมานะมุตโมลงองค์พระ อุกาโลปาทะพุทธาปนะชยเตปิโยนาคะสุปนานังลงบาทพระ รูปังสิริสังชาตังพุทโธโหติสัมภโว ปินินทริยังนะมามิหังอันนี้ลงองค์พระนี่คือสำเร็จเป็นองค์พระ ตั้ง ตัวมะอาอุ มะอาอุเนี่ยจะเขียนอยู่ในตัวยัน นะครับ เริ่มต้นด้วย มะกาโรพุทธลัคนานัง มะเมตตา ธรรมะเถโตธรรมครุธรรมกาโมตถาคโตธรรมทัสสีธรรมราชาธรรมสามีจะเตนะโมลงมะ อัคระอะลงตรงองค์พระตรงกลาง อากาโลธรรมลัคนานัง อกรุณาอรหังปูชาสการังอรโหปาปังอคเยอรหัตทัพพระปโตอรโหนามะเตนะโมลงอัคระอะ อุกาโร สังฆลัคนานัง อุปรานิ อุปราณีนะครับ อุปราณี อุตโมจตุโรพุทโธอุตโมธรรมเทสโยอุตโมโมคตะเทหังอุตโมตมะนะมามิหังลงสำเร็จเป็นอุนี่คือองค์พระเบื้องต้น มะอุเมตตาจะมหาราชาสัพพสินิหาจะปูชิตาสัพพสุขังจะมหาราพังสัพพโกทังวินาศสันติเสกมะอุโดยรวม ด้านข้างตัวอะจะลงอิสองตัว อิสองตัวเนี่ยใช้อิ สูตรเดียวกันคือ อิกาโร โหติสัมภโว อิติปันวิตาเตสาอิติสพัญญุมาคตาอิโพธิสมุตปโตอิปิโสจะเตนะโม พิสวัสดิ์ลงไหลพิสมัยแนบเนื้อใจจิตคิดถึงเข้าคึงวิญญาณวิชาจนะสัมมโนอิติปิโสภควา อีกอักขระข้างๆนี่ก็ลงคะเหมือนกันนะครับใช้สูตรเดียวกัน ไม่พูดนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้า มาอุอธิกมุลังตีเทวรังมหาสตาอุอามะมะมันตาอุสวามหามันตังมาอุโรโปเกยังอังกลเสวราชิโนจงบังเกิดเป็นอุองค์การเมตตาอุจะอยู่ข้างบน เป็นอุองค์การและเมตตา ตีอัครานิ เป็นจันเมตตา ชาตานิ อุโรนารุมาปณะชยเต สังวิสโรปุสะภุพะสัตโนพุทโธ9อย่างลงอสังวิสโรปุสะภุพะ ต่อจากนั้นเนี่ยด้านล่างฐานเนี่ยจะลง อักขระที่เป็นหัวใจธาตุด้วย จะไม่ค่อยคุ้นตากันสำหรับองค์พระเพราะปกติองค์พระเนี่ยจะลงมะอะอุนะ ทีนี้ ก็จะลงเพิ่มก็คืออักขระธาตุ4ตัวณจิตตังจิตตะอิทธิเอหิมะมะสำเร็จเป็นนะ มะจิตตังจิตตะมนุสสะเอหิมะมะ พระจิตตัง จิตตราชาเอหิมะมะลงพระ ทะจิตตัง จิตตเทวาเอหิมะมะลงเป็นทะ ทีนี้จะมีอักขระที่เป็นองครักษ์ขององค์พระเองเห็นไหมมันจะซับซ้อนนะครับ จะมี สะ วะ ระ ตะ หัวใจนะโมนะโมแปลว่านอบน้อมนะความมีเมตตาต้องนำมาซึ่ง จากความนอบน้อมเป็นบาทฐานอันนี้คืออักขระที่อยู่บนเศียรของ พระเจ้าพระองค์ทั้งหมด ชุดที่2ผ่านไป จะมีณสองอักขระณเนี่ยจะดูไม่โดดเด่นณจะเป็นรูปนี้ครับ จะมีสองข้างนะด้านข้าง ลงแบบนี้ เกจิโบราณบางท่านนะจะไม่ลงแบบนี้แต่อาจจะลงแบบนี้ เพราะว่าเวลาที่ฝึกเนี่ยเขาก็จะไม่ได้เอาอักขระวิธีที่ถูกต้องแต่เขาเอาตอนที่จิตของเขาเนี่ยมันไม่ถูก สะดุดนะเขาอาจจะลงแบบนี้ก็ได้ ซ้ายและขวา ซ้ายและขวาเนี่ยของตัวนะเนี่ยจะลงไม่เหมือนกัน ด้านซ้ายเนี่ยจะลงว่าณพุทโธระรวยมหาระรวยระทดระทวยทุกเส้นหญ้าท้าวพญาเห็นหน้ากูก็เอ็นดูรักใคร่ ลืมเพลาก็มาลืมงาย ทั้งสาวแก่แม่ไม้ก็มาร้องไห้ไหลหลง ทั้งช้างในดงก็มาลืมภัย ทั้งผู้เฒ่าผู้ใหญ่ก็มาลืมอาหารด้วยความสงสารสะท้านหวั่นไหวพร้อมใจด้วยตาปาสุอุชาโอมหลงมหาหลงพิศวง สวาโหมลงณด้านซ้าย สิ่งต่างๆที่กล่าวมาในคาถานี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่เขาคิดว่ามันยิ่งใหญ่ในยุคนั้นนะฮะก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรนะอย่างพวกช้างไพรต่างๆหรือว่า ผู้ใหญ่อะไรเนี่ยมันก็พอปรับกับยุคนี้ได้อยู่นะ อันนี้ก็เป็นคาถาในบทของเสกณด้านซ้ายณด้านขวาจะเสกไม่เหมือนกันณด้านขวาจะมีบทเสกแบบนี้ณพุทธังเทพรัญจวนกวนจิตณธัมมังเทพรัญจวนกวนใจณจังงงโมจังงงพุทธหลงไหลอ่อนละลวยไปทั่วทั้งกายทาเท้าพญาเสน่หารักใคร่ยะหญิงสาวแก่แม่ไม้ก็มาร้องไห้หลงไหลทอดรักมัสวาดติดเห็นหน้ากูนั่งนิ่งอยู่บ่ไม่ได้ร้องไห้มาหากูเอหิพุทธังเอหิธัมมังเอหิสังฆังพุทธังรักจนตายธัมมังอย่าคลายสังฆังตามมานาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสิสัพพเมตตาสัพพกรุณาสัพพเสน่หาประสิทธิเม ลงณด้านขวานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้นะค่านิยมต่างๆนะสมัยนั้นเนี่ยทำไมบทต่างๆในเรื่องของเมตตามหานิยมเนี่ยถึงไปพาดพิงในเรื่องของสตรีที่เลิกร้างกับ สามีนะแม่ม่ายอะไรต่างๆเนี่ยเราอย่าไปสนใจองค์ประกอบลักษณะนั้นเรารู้ว่ามันเป็นการเหนี่ยวนำให้จิตมันเกิด ความมั่นใจแล้วกันในการที่เราจะไปเจรจาพาทีหรือไปทำให้มันเกิดเมตตานะอันนี้อย่าไปสงสัยตรงนี้นะครับมันเป็นแค่การน้อมเหนี่ยวนำจิตนะ ต่อมาจะมีอักขระอีกชุดหนึ่งนอกจากนะสองอักขระนี้แล้วเนี่ยจะเป็นพุทธ ตัวพุทธเนี่ยนะครับก็ เป็นอักขระที่ผมสนใจนะครับเพราะว่าอักขระพุทธตัวนี้ จะเป็นบทที่ใช้บทหัวใจหงทองเนี่ยเสกนะครับเขียนยังไงนะ น่าสนใจมากตัวพุทธตัวนี้นะครับเคยนำเสนอเรื่องของสีผึ้งพญาหงทองเนี่ยเรื่องหงทองเนี่ยคงไม่ต้อง เกริ่นนำอะไรให้มันยาวนะครับแต่ว่าเราจะมาดูว่าพุทธตัวเนี้ยเขาลงวนยังไง ผมจะเขียนตัวพุทธตรงกลางให้ดูเลย จะไม่เขียนซ้ายขวานะครับเพราะว่าพุทธเนี่ยลงเหมือนกัน สุวรรณหังโสภิกขเว หิมวันตัง ปะพะคูหังอิมังคาถะมหะ เดชะ พระองค์เสวยชาติเป็นพระยาหงทอง มีสีพันวันนะงดงามฉันใดขอให้มนุษย์ทั้งหลาย รักใคร่ข้าพเจ้าฉันนั้นพุทโธร่วมจิต ธัมโมร่วมใจ สังโฆหลงไหลร่วมใจด้วยพุทโธ นี่เป็นตัวพุทธ อันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งพุทธเนี่ยจะลงสองข้างเหมือนกัน ต่อมาจะเป็นการลงหัวใจหญิงหัวใจชาย หัวใจชายนะครับลงด้วยสูตรนี้นะฮะ ทวรังรักกันจงมาเกิดเป็นหัวใจชาย จิตติ นิมิติ มานิมามา มะอุ เนวะ ลัมมานิมา มนุนยังจิตตังเมตตาเอหิ ปิยังมะมะมามาอาคัจฉยะอาคัจฉหิ สำเร็จเป็นหัวใจชายหัวใจชายลง3ที่ สำหรับหัวใจหญิง หาวรังรักกัน จงมาบังเกิดเป็นหัวใจหญิงจิตตินิมิติมานิมามา มาอุ เนวะ ลัมมานิมา มนุนยังจิตตัง เมตตาเอหิปิยังมะมะ มามาอาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ลงเป็นหัวใจหญิง หญิงเนี่ยจะลงอยู่2ที่ด้านล่าง สำเร็จเป็นหัวใจชายหัวใจหญิง
มันเป็นสามเลย
ต่อมาจะมียัน8มุม จตุโกนจามหายันตังพรหมพรักษะมเหสุรังยันตัง สันตังวิกึงคะเล จะลงด้านทั้งสองด้าน ยันสามเหลี่ยมจะอยู่ใกล้ๆกับตัวนะ ติยันตังสันตังวิกึงคะเลอันนี้เป็นยันสามเหลี่ยม สำหรับเอหิ เอหิเนี่ยจะลงเป็นตัวอักษรเลย อักษรหรืออักขระเลยเอหิ เอหิ จะอยู่ด้านล่าง เห็นแค่อักษรสองอักขระนี้ จะดูเหมือนง่ายแต่ว่าอักขระสองอักขระนี้จะมีการเรียกสูตรด้วย วิธีในการเรียกสูตรเนี่ยเขาใช้คาถาพระเวสสันดรเรียกกุมารขึ้นจากสระ คาถานี้เนี่ยใช้ในการเสกกันหาชาลีด้วย เอหิตาตะปิยปุตตะปุเรถะมะมะปารมิงหะทยังเมพิสินเจถะกโรถะวจนังมะมะ เอหิอัมมะปิยาธิดาปุเรถะมะมะปารมิง หัทยังเมพิสินเจถะกโรถะวจนังมะมะเรียกทั้งกันหาเรียกทั้งชาลี นี่เป็นคาถานะครับที่ หาฟังยาก เมื่อครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะได้เป็นรูปยัน เดี๋ยวผมจะเขียนภาพรวมของยันให้ดูว่า สำเร็จเนี่ยเป็นยังไง ที่เราเขียนมาทั้งหมดก็อาจจะเล็กสักหน่อยหนึ่งเพื่อให้พื้นที่ในการเขียนยันเนี่ยมันมีสำหรับการดูภาพรวม ผมก็จะไม่เรียกสูตรนะครับก็จะเขียนให้ดูเลยว่า เมื่อสักครู่นี้เราเขียนเรียงกันมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ชุดแรก ผมก็จะพยายามบีบ อักขระนิดนึง เมื่อสักครู่เนี่ยลืมบอกตัวหนึ่งนะครับก็คืออักขระที่ล้อมพระเจ้าพระองค์เนี่ยก็จะมีหัวใจพระฉิมด้วย สี่มุมเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเบสิกพื้นฐานของคนที่เรียนเลขยันต์ ก็จะทราบนะฮะ หรือบางคนก็จะเขียนแบบนี้ก็ได้ บางคนก็จะเขียนเสมอกันแบบนี้ แต่ผมก็ชอบเขียนทวนเข็มนาฬิกานะฮะบางคนก็จะเขียนเสมอกันแบบนี้ตามตำราเขาเขียนแบบนี้นะเสมอกัน หวลังนะครับหวลัง จะลากเส้นลงนะครับหวลัง ตัวพุทธ หงทอง ครับ เมื่อสำเร็จแล้วเนี่ยยันก็จะออกมาประมาณนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อาจจะบางคนอาจจะจัดกระบวนยันให้ดู สวยงามนะแต่นี้พื้นที่มันค่อนข้างที่จะ เล็ก ก็เลยพยายามที่จะจัดให้เหมาะสมที่สุดนะเท่าที่ทำได้ คาถาที่เสกยันนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครได้อ่านคาถานี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอ้ฟังแล้วบางคนขนลุกขนชันเลยทีเดียวนะครับ คาถาเนี่ยเมื่อเขียนยันจนครบองค์ประกอบณองครักษ์สาริกาหลงรังแล้วเนี่ยเขาจะเสกด้วยคาถานี้ครับ โอมพระฤาษีสี่ตนเธอจึงจะประสาทมนต์มอบประสิทธิให้แก่กูหญิงชายทั่วทั้งสกลชมพูเห็นหน้ากูงามดังเทวาอิติปิโสภควาอรังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมมโนสุคโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสัมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ พุทธาภควาติพุทธังสิทธิชนาจิตตังธัมมังสิทธิชนาจิตตังสังฆังสิทธิชนาจิตตังนะโมพุทธายะมาอุอรหังสัพเพชนานัง พหูชนานังคนทั้งหลายเอ๋ยมึงเห็นหน้ากูจิตมึงก็ผูกพันหดหู่ภวะผวังไม่ได้ตั้งดำรงตรึงหลงทุกราตรีโอมสิทธิอคัจฉยะอคัจฉหิติวัตโพอคัจฉหิตมะถังปกาเสนโตสัทธาอาหะโตกูมีตบะเดชะดังพญาไกรสรราชสีสิงหคติโอมสิทธิจิตติจิตตังจิตติตวังพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังอิทัจเจตโสทันหังคันหาหิธามสานัชชาเรติออุอุอิโอมสิทธิกูจะทรงราศีให้ผ่องเพี้ยนเสมอเหมือนพระจันทร์เมื่อวันเพ็ญชายหญิงเห็นหน้ากูให้เคลิ้มเคล้ง ขั้นคล้ามพิศวาสหลงไหลท่วนทุกหน้านมปะทะนะมะนะอะนกนะกะกอนะนะอะกะอังให้จิตคนทั้งหลายคุ้มคลั่งและเริงหลงด้วยเดชะฤทธิฤาษีทั้งห้าองค์เธอมาประสิทธิให้แก่กูอะอาอิอีอูอูสวาหะ ณองครักษ์นี้นะครับ ในฝอย เขาบอกไว้ว่า จะใช้ลงผงเก็บเอาไว้เยอะๆแล้วก็เป็นผงผัดหน้านะเวลาไปเจรจาพาทีนะครับก็เรียกว่าเป็นเมตตามหาวิเศษ นะครับเขาเชื่อกันว่าอย่างนั้นนะในฝอยเขาเขียนไว้ว่าอย่างนั้นแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะทำเป็นผ้าเช็ดหน้าหรือทำเป็นตะกรุดดอกเดียวก็ถือว่าใช้ได้เลยนะช่วยชีวิตนะ ทีนี้เนี่ย จะเป็นความเชื่อ โดยนะตัวนี้เนี่ยผสมผสานความเชื่อหลายอย่างนะความเชื่อที่มาจาก คาถาที่มาจากพื้นบ้านนะหรือว่าวิญญาณนิยม แล้วก็คาถาที่มาจากชาดกนะก็ด้วยรวมเอาอักขระต่างๆหรือว่าคุณสมบัติต่างๆรวมเป็น ยันนะ องครักษ์สาริกายันเดียวซึ่งสามารถใช้ได้ครอบจักรวาลครับก็ หลักๆแล้วมีเพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับเรื่องของการเขียนณองครักษ์สาริกาณองครักษ์สาริกาเนี่ยทำไมถึง เปรียบเอานกสาริกาเนี่ยเอามาเป็นเขาเรียกว่าชื่อของณตัวนี้นะฮะก็เปรียบเสมือนว่า ธรรมชาตินะฮะเขาก็เลยมองธรรมชาติของสัตว์ก็คือนกสาริกาเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมในการใช้ชีวิต โดยเฉพาะในการที่เขาจะเตรียมในการวางแผนครอบครัวของเขาเนาะหรือว่าการสืบพันธุ์เนี่ย ตัวผู้แล้วก็ตัวเมียเนี่ยจะช่วยกันเอาไม้เนี่ยมาทำรังแล้วก็รังของเขาเนี่ยจะทำในที่ต่างๆว่าจะเป็นชายคาบ้านจะเป็นต้นไม้หรือเป็นอะไรแต่ว่านกสาริกาเนี่ย ในทุกๆปีจะกลับมาที่รังของมันที่เป็นรังเดิม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณตัวนี้เนี่ยเขาพูดเหมือนอนุภาพว่าแม้แต่สาริกาเนี่ยที่ต้องกลับมาอยู่ที่รังเดิมเนี่ยยังหลงรังเดิมเลยแสดงว่าโอ้โหมันมีอนุภาพมากเลยเป็นมหาละรวยเป็นมหาเมตตาทำให้โอ้โหลุ่มหลงถึงขนาดที่ว่าไม่กลับไปที่รังของตนนะฮะนี่คือการเปรียบเชิงอุปมาอุปไมยก็คือชื่อนามนะฮะนามของอักขระต่างๆเนี่ยเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยจะมีการพูดต่อๆไปนะครับแต่ว่า ความรู้ที่ได้จากตรงนี้ก็คือคนโบราณเนี่ยคือก็มีการ เขาเรียกว่าไม่ประดิษฐานหรือว่ามีการเขียนรจนาคัมภีร์ต่างๆขึ้นมาเนี่ยเขาก็ดูสภาพแวดล้อมไปด้วยไม่ใช่ว่าเขานึกจะเขียนอะไรก็เขียนนะครับเขาก็จะดูสภาพแวดล้อมดูพฤติกรรมสัตว์ดูสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวแล้วก็นำมาถ่ายทอด เป็นตัวแทนของคุณสมบัตินั้นๆอย่างที่ผมพูดเกริ่นนำว่า คำพูดวจนะ เสียงนะฮะ ถูกถ่ายทอดออกมาแสดงออกมาโดยผ่านอักขระนั่นเอง ถ้าชอบคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้เรานะฮะก็ใกล้จะถึง EP ที่ 5 ละก็ขึ้นอยู่กับ ที่ท่านผู้ชมต่างๆนะครับจะให้ความสนใจในการเขียนหน้าต่างๆของเรานะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือใครที่อยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับใครน่ารักช่วงนี้นะฮะช่วงโควิดด้วยนะก็ติดต่อมาที่เพจของเราได้นะครับหรือคอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้นะครับตามสะดวกสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ